วันนี้ผมจะพาทุกคนออกไปสนุกกับเจ้า segway ZT3pro สกูตเตอร์สายลุยคันนี้ครับ ระยะทางวิ่งได้ไกลสุด 70 กิโลกับความเร็วสูงสุด 40 กิโลเมตร มอเตอร์แบบ High Torque กำลังสูงสุด 1,600 วัตต์ พร้อม Boost Mode สร้างอัตราเร่งสุดเร้าใจ มาพร้อมด้วยมาตรฐานกันน้ำ IPX5 ที่ตัวเครื่อง และ IPX7 ที่แบตเตอรี่
เอาละครับทุกคนก็อันนี้เราออกมาขี่รถเล่นนะครับ นี่ขนมาด้วยนะครับสกูตเตอร์ segway ZT3pro นะครับ สกูตเตอร์ที่เอาสายลุยของเรานะครับ วันนี้ก็เอามาขี่เล่นกันที่ ริมอ่างเก็บน้ำที่สระบุรีนะครับ นี่วิธีการก็ง่ายมาก ขนได้นะภายในรถคันเดียวกันนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้หนักมากนะ ผมว่าประมาณ 30 โลแล้ว <laughs> โคตรหนักนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับการขนย้ายนะครับ ก็นี่ฮะง่ายนิดเดียวก็งัดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ปึ้งตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ กับเจ้า segway ZT3 นะครับหรือว่า ZT3 นะครับ ก็นี่ฮะก็จะเป็นสกูตเตอร์แนวแบบ Enduro นะครับ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบว่าเราสามารถไปได้ทุกสถานการณ์นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ที่เป็นโช้คแบบว่าโช้คคู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นโช้คเดี่ยวด้านหลังนะทำให้แบบว่าเขามีระยะยุบแบบที่เยอะมากนะ นี่เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะลองลงไปขี่กันด้านล่างด้วยที่เป็นทาง Enduro นะครับ ก็เนี่ยฮะด้านหน้าของเขาครับไฟ นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยตอนกลางคืน เท่มากแล้วก็สามารถเปิดไฟสูงได้นะครับโดยการกดตรงนี้ตึ้ง นี่มีไฟด้านหน้าด้วย อันนี้ก็คือเหมือนว่าใครต้องการที่จะไปขี่ในกลางคืนนะครับ ก็สามารถมีไฟตรงนี้ที่แบบว่าคอยหัน ส่องตามแฮนด์นะครับ บางทีเราต้องการเลี้ยวเนี่ยก็จะมีไฟด้านหน้าที่แบบว่าส่องตามด้วยนะครับ มาครับนอกจากไฟหน้าแล้วครับโช้คที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นโช้คแบบที่เขาตั้งใจทำออกมา เพื่อที่จะเอาไว้ลุยได้เลยนะครับ เป็นโช้คคู่นะครับนะแล้วก็นี่ครับล้อขนาด 11 นิ้วครับ การที่มีล้อ 11 นิ้วคือมันสามารถเอาไปลุยได้ทุกที่เลยนะครับคือนี่คือแบบว่าเจ๋งมากๆนี่ฮะด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีรวมถึงเบรกที่ได้มาจากตัว ฮับของสกูตเตอร์คันนี้ด้วยนะครับก็แบตเตอรี่ของคันนี้นะครับสามารถวิ่งได้ถึง 70 กิโลเมตรเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สามารถปรับได้ด้วยว่า เราต้องการความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ผ่านแอปได้นะครับ เช่น Sport Mode เนี่ยเราต้องการให้มันวิ่งแค่ 30 เราก็สามารถเซตได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราที่ต้องการให้มันไปแบบ 40 เต็ม max เลยก็สามารถเซตได้ผ่านแอป Segway นะครับผม
โอเคครับเมื่อกี้ก็เราขี่กันแบบทางเรียบแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองทางดินบ้างนี่ดูบรรยากาศด้านหลังสวยมากนะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์ของเจ้า ZT3 คันนี้เลยคือเขาเอามาเพื่อที่จะให้เราแบบลุยได้นะครับเพราะว่าด้วยโช้คของเขาด้วยช่วงล่างของเขานะครับล้อของเขาขนาด 11 นิ้วนะคือลุยน่าจะมันแน่นอนนี่ก็เดี๋ยวจะมีพวกเนินต่างๆด้วยเดี๋ยวผมก็ จะไปลุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปสวมหมวกกันก่อนนะครับเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมีทั้งหินทั้งอะไรนะเดี๋ยวมีถุงมือด้วยเราต้องป้องกัน ร่างกายของเราก่อนที่จะไปลุยนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดรถล้มนะครับก็ขออภัยนะครับทาง Monowheel Thailand นะครับผมก็จะเพื่อคนดูครับ ความรู้สึกแรกที่ได้ลองขับขี่บนเส้นทางแบบ Enduro นะครับรู้สึกประทับใจมากช่วงล่างที่เขาให้มานะครับจะสามารถช่วยซับแรงสะเทือนที่ขึ้นมาจากผิวถนนได้อย่างดีเลยใครที่เคยลองขี่สกูตเตอร์ทางเรียบแบบทั่วไปจะรู้ดีว่าบางทีเจอแค่รอยต่อบนถนนก็ปวดข้อมือแล้วนะครับแต่ปัญหานั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเจ้า Segway ZT3 pro คันนี้ครับ
Test high speed กันนะครับ เพราะว่าเจ้า Segway ZT3 คันนี้นะครับ มันวิ่ง top speed ได้แบบ 40 เลย โหดมากนะครับ ไปเราปรับเป็น sport mode แล้วนะครับ ไปฮะ อาจจะต้องหมอบช่วยหน่อยผมตัวสูงจะได้ขึ้นเร็วๆ แต่อันตรายมากนะครับ ความเร็วสูงนี้ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ หมวกกันน็อกนะครับ นี่มันวิ่งได้38อาจจะเพราะว่า ทวนลมนะครับแต่ลองถ่ายใหม่ทางนู้น อาจจะดีขึ้นนะครับ ปึ๊บ ไป ก็นี้ใส่หมวกขึ้นมาด้วยก็กลายเป็นวิ่ง top speed ไม่ได้นะครับตัวผมหนักนะครับหนัก83อ่ะไปแล้ว40แล้ว โอเคหมอบหน่อย ควรใส่ถุงมือนะครับอันตรายมากเพราะว่าหน้ามันไวครับล้อมันเล็ก วิ่งแบบไปซื้อของอะนอกหมู่บ้านอะ จุดเดียว ปึ๊บด้วยความเขาเป็นโช้คคู่นะครับคือนุ่มมาก คือไม่สะเทือนมือเลยปกติสกูตเตอร์ถ้าเกิดเราลองเคยใช้เนี่ย มันจะสะท้านมือนะครับเวลาลงพวก เนินหรืออะไรนี่คือด้วยความเขามีโช้คคู่นะครับ แล้วก็เนี่ยมันนุ่มมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องระบบเบรกนะครับ เพราะว่า ถึงรถเขาจะแบบมี performance ที่สูงแบบนี้นะครับ แต่ระบบเบรกเขาเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่า มันเอาอยู่แน่นอน เพราะมันเป็นดิสหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวมอเตอร์ช่วยเบรกอีกดังนั้นเนี่ยวิ่ง top speed ผมไม่กล้ากดแรงมากนะแต่มันดังนะมันเอียดนะ ถ้าเกิดจะต้องกดเบรกหน้าด้วย อ่ะลองวิ่ง top speed ดู เนี่ยมันอันนี้ฝั่งนี้คือทวนลมเลยวิ่งไม่ถึงอ่ะผมลองหมอบดู อ่ะขึ้นมาแล้ว เราลองเบรกเข้าบ้านนะครับ เนี่ยคืออยู่เลยผมก็ไม่กล้าเบรกแรง